คู่ใครก็คนนั้นก็ต้อง
ต้องตุย
มีอัน มีอันต้อง
ล่าสุด
เจอคดี
มีมาใหม่แล้วนะ
อีกแล้วอ่ะ
พระที่เหนือ พระที่เหนือ
นี่ล่าสุดเห็นอาจารย์ตินโพสต์ไหม บอกว่าแม้มีพระหลายองค์เลยนะครับเหมือนจะรู้ตัวพยายามจะแบบทำลายหลักฐานหวังว่าทาง อะไรอ่ะ คงจะ ไม่ช่วยกันปกปิดหลักฐานนะครับอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะ
เออ
หาดิของอาจารย์ตรินนะอาจารย์ตรินนะ
แล้ววันนี้ผมไปเจออาจารย์ อาจารย์อาจารย์ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยพี่เกลือ
เหรอ
โอ้โห
ทำไม
เขาเขามีความลับเยอะเหมือนกัน
จริงเหรอ
เออเขาบอกผมเลยว่าว่าใครจะโดนเป็นรายต่อไปใครแบบว่าจะเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้า
จริงเหรอ
เออแล้วมีอาจารย์อาจารย์ที่เราเคยพูดใน ในบนเครื่องอ่ะอันนั้นก็ต่อแววเหมือนกัน
อืม
แล้วที่คนเปิดใน ภาคเหนือเนี่ยถ้าเขาเปิดมานะพี่เกลือ วัดพระบาทน้ำพุหรือลพบุรีเล็กน้อยเลยนะ
เฮ้ย
เออ
ไม่นะ
จริงๆ
ไม่นะ เชื่อว่าหลายคนมีในใจนะ
จริงๆ
ถ้ามึงพูดแบบนี้กูก็มีในใจนะแท็กกูก็มีในใจนะ
แต่ เอ่อ แต่ที่เป็นไร่เยอะๆไม่ใช่
เหรอ
คนนั้นเขาไม่มีตังค์ผมผมสืบมาแล้ว คนนั้นเขาเขาไม่มีตังค์เขามีแต่พื้นที่
อ๋อเหรอ
ผมก็มีแต่มีอีกมีอีกที่แบบ มีแบบล้นอะล้นที่แบบล้นเลยแล้วไม่รู้ไปใช้อะไรคือแบบมีเยอะมากอะ
หืม
เดี๋ยว เดี๋ยวส่งใน ใน <laughs> อะไร
<laughs> มึงเอาอีกแล้วมึงเอาอีกแล้ว มึงเอาอีกแล้วไอ้แท็ก นี่เนี่ยมันมันมันค้างแล้วแสดงว่ามันกำลังพิมพ์อยู่ทุกคน มันกำลังมันส่งคำใบ้มาอีกแล้ว คือช่วงเนี้ยผู้วิเศษเยอะมากเลยนะแล้วเป็นเหมือนช่วงที่แบบเออเช็คบินผู้วิเศษนะทุกคน นะฮะ เล่าเรื่อง แม่ดาราหลอกลงทุนทำข้าวกล่องหน่อยเฮ้ยมีเหรอ มีเหรอ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวหาให้นะครับ
พูดจริงไหม อ่ะคนนั้นจริงไหม
เอ
อันนี้เขาแค่
้ย อ่ะคนเนี้ย
อ่ะ อ่ะคนเนี้ยอ่ะผมผมพูดเลยอ่ะ
บอกเลย ดัง
หนัก
ดังทุกคนรู้จักแน่นอน
แน่นอนแน่นอน
อันนี้นะถ้าถ้าเปิดคนนี้นะถ้าเปิดคนนี้นะ
จ้ะ
ฮือฮา
ฮือฮา ฮือฮาเลย
เพราะว่าคนในวงการบันเทิงก็ไปกราบหลายคน
ถูก
ซึ่งหนึ่งในนั้นคือเกลือกิติก็เคยกราบมาแล้ว
เหรอ
เออ
อันนี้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 เขาแค่แค่
เป็นคนแรกนะคนบนหัวนะคนข้างบนนะ
แค่แค่สันนิษฐานไว้เฉยแค่สันนิษฐานไว้เฉย แค่สันนิษฐานไว้เฉย
แต่แต่ท่านก็แค่อยู่ในสันนิษฐานก็ยังไม่ได้แปลว่าท่านมีความผิดนะ
ใช่ใช่แค่แค่สันนิษฐานไว้เฉย
อืม
นั่นแหละ
เออเอาเอาต้องต้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 
มันคิดว่ากูเป็นบอท
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
เอ๊ะ ไม่แล้วยังไงอ่ะ แค่สงสงสัยว่าท่านมีเงินเก็บเยอะแค่นี้เหรอ
ก็คือเหมือน หลายๆอย่างอะพี่หลายๆอย่างใช้คำว่าหลายๆอย่างหลาย
มี ติดแปลกๆใช่ไหม
หลายๆอย่างหลาย
ไม่เอานะเอานะส่วนหนึ่งคือจริงๆแล้ว พระภิกษุก็สะสมเงินไม่ได้ใช่ไหม
ๆหึ
ถ้าเป็นพระเป็นสมณะ
ไม่ถ้าถ้าสมถ้าสมมติคืออย่างนี้พี่ เวลาผมไปทำบุญเนี่ย ผมจะทำบุญนี้พี่เหมือนที่เขาบอกอ่ะเหมือนเหมือนที่พี่เว็บบอกอ่ะ
เออ
อันเนี้ย ให้วัดนะ
อ่า
อันเนี้ยผมให้ท่านนะ
อ่า
อ่ะ
คือให้ให้ใช้ส่วนตัวอันนี้เงินทำบุญ
ใช่ใช่เพราะยังไงผมพูดเลยว่ายังไง พระหรือใครมันก็ต้องมีใช้ส่วนตัวกันบ้างเอาตรงๆ
ก็ต้องมีก็ต้องมี
ถูกต้อง ค่านู่นค่านี่
ไม่แต่มีเอาเอาเอาตามหลักจริงๆคือท่านเนี่ยเก็บเงินไม่ได้ต้องเก็บไปที่ไวยาวัชกรใช่ไหม
อืมอืม
ใช่ไหมเจ้าเรียกว่าอย่างนี้นะ
อืม
ไวยไวยาวัชกร
ก็คือเหมือนคนสนิทอ่ะเอาพูดง่ายๆคือคนสนิทอ่ะ
ก็คือ เอาง่ายๆก็คือเก็บเงินไว้กับกับคนสนิทก็คือให้ท่านสะสมไม่ได้ก็เผื่อเป็นแบบว่าเผื่อบางทีท่านต้องการอะไรก็คือเป็นโยมอุปถากเนี่ยก็สามารถขอได้ถูกไหม
ใช่ ถูก
เฉพาะโยมอุปถากเนี่ยพระสามารถขอได้ก็บอกว่าเออต้องการสิ่งนี้ต้องการสิ่งนี้ก็คือลูกศิษย์ลูกหาที่เคารพรักนะ
อืม
พระรูปใดรูปหนึ่งแล้วกลัวว่าท่านน่ะจะแบบเฮ้ยเกิดท่านต้องการอะไรแล้วเราไม่อยู่ทำยังไงเอาเงินฝากไวยาวัจกรไว้ก็บอก
อืมเพราะเดี๋ยวนี้บอก
ให้ให้พระภิกษุสงฆ์สามารถบอกไวยาวัจกรได้
ว่า มันก็ต้องมีมันก็ต้องมีบ้างเผื่อไปทำหน้านู่นทำหน้าที่ไปนู่นไปนี่อะพี่
เออแล้วแล้วถ้าเกิดว่าพอแบบถ้าพอพอแบบ บางทีเนี่ยพอเก็บไปเยอะๆอะ มันก็จะก็จะเริ่มเป็นที่แคลงใจสงสัยใช่ไหมล่ะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อืม
อันเนี้ยที่เขาจะสงสัยแล้วก็ผู้วิเศษอีกหลายๆคนตอนเนี้ยไม่ว่าจะเป็นบิ๊กเกียนบิ๊กเกียนบิ๊กเกียนน่ารักมากผมชอบเอาผมไปแซวบิ๊กเกียน
จริงเหรอ
เออบิ๊กเกียนเป็นคนที่แบบมีอะไรอ่าแพ้กันอยู่อีกแล้วโดนอีกแล้วเป็นคนที่น่ารักมากเราแซวกันไปแซวกันมา
ก็มึงก็ถ่ายรูปกับใครก็เป็นเรื่องทั้งนั้นเลยอ่ะ เนี่ยแล้วทุกวันนี้เชื่อไหมพอถ่ายที่เราโพสต์รูปกันเนี่ยทุกคนเนี่ยบอกว่าอย่าถ่ายกับแท็กอย่าถ่ายกับแท็กบอกอ๋อไม่เป็นไรครับถ้าตราบใดมีสาสามคนขึ้นไปถือว่าโอเค
เฮ้ยแต่ ไม่แต่ว่าคนที่เป็นข่าวที่บิ๊กเกียนลงอ่ะ ผมเคยอยากจะไปลองของเขาด้วยนะอยากจะไปหาเขาด้วยนะ
จริงเหรอมึงอยากอีกแล้วมึงนี่สายลองของเลย
ไอ้ที่ไปเนี่ยไม่ใช่อยากอยากไปลองของอย่างเดียวเลยอยากรู้ไงพี่อยากรู้อยากใส่ใจว่าของจริงหรือเปล่า
อืม
แต่ว่าถามว่าผู้มีพิเศษอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ผมได้ไปคุยสัมภาษณ์อาจารย์เนี่ย
อืม
สมัยก่อนก็มีจริงๆนะพระพุทธเจ้าก็เคยสอนไว้ว่าผู้พิเศษอะไรมันมีจริงๆพี่
อืม
เออมันมีจริงๆใช่
ไม่ก็ถ้าตามพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าท่านก็บอกอยู่แล้วว่าไม่ให้แสดงปาฏิหาริย์ไง
ใช่แต่ถามว่ามันมีไหมมันมีจริงๆอืมนั่น
อืม ก็เชื่อก็เชื่อผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่เถียงเรื่องนี้นะแต่เพียงแค่ว่าพอมาในสายคือด้วยความที่
ใช่
เชื่อว่ามีจริงอ่ะแต่ว่าในเมื่อตราบใดที่มันยังพิสูจน์ไม่ได้มันจะสร้างความคลุมเครือไง
อืม
คือหมายว่าพอมันมีความคลุมเครือเนี้ยมันก็จะมีคนหาผลประโยชน์เข้าใจไหมหาผลประโยชน์กับสิ่งนี้
ครับ อืม
ซึ่งบางครั้งเนี่ยจิตใจเราพอเรามันหวั่นไหวอ่ะมันก็จะง่ายต่อการที่จะไปทางอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อ่ะ
อืม
ซึ่งบางทีมันพิสูจน์ไม่ได้หรอกว่าจริงหรือไม่จริงไง
อืม
พระพุทธเจ้าก็ถึงบอกว่าไม่ให้พระแสดงไงเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะใจคนน่ะก็จะไปทางสิ่งนี้
อืม
สุดท้ายลงลืมสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือธรรมะของพระพุทธเจ้า
อืม แล้ววันนี้ผมก็ถามว่าอ่ะอย่างนี้ผมก็เป็นผู้พิเศษได้ใช่ไหมถ้าสมมติว่าผมเนี่ย ไปเรียนจิตวิทยา
เออ
โอเคไปเรียนจิตวิทยาแล้วเวลาคนเข้ามาเนี่ยงั้นผมก็พูดได้ว่าอ่ะสมมติว่าเป็นพี่เกลือผมทายพี่เกลืออ่ะคนทายปกติทั่วไปทุกคนสิ่งที่อยากจะถามคือหนึ่ง จะรวยไหม ใช่ไหมพี่เกลือเรื่องเงินเรื่องทองจะรวยไหมสอง
อืม เออ
เรื่องการงานการงานหน้าที่จะได้ไหมจะได้
เออ
เลื่อนตำแหน่งไหม
อืม
สาม เรื่องความรักความรักของฉันเป็นยังไงความรักของฉันจะเกิดอะไรขึ้นฉันจะมีมือที่สามไหมฉันจะมีอะไรไหมสี่เรื่องสุขภาพถูกต้องไหมพี่เกลือ
อ่า อ่า
ถูกว่าฉันจะเป็นอะไรตัววันนี้ ถ้า อาจจะเป็นเรื่องของอ่ะอนาคต ถ้าสมมุติผมทายพี่เกลือถูกอะไรสักอย่างเนี่ย
แม่น
พี่เกลือเชื่อไหมล่ะ
แหมไม่ไม่ต้องไม่ต้องมึงแท้ทุกวันนี้ตัวอย่างมันมีให้เห็นมันก็จะมีหมอคนหนึ่งใช่ไหมล่ะที่ทายทุกเหตุการณ์สำคัญเลยอ่ะ
ใช่ป่ะ ใช่
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ ถ้าห้าอย่างเนี่ยผมตรงพี่เกลือหรือตรงใครคนหนึ่งอ่ะเออเออใช่เออว่ะเอ้ยเอาคราวเนี้ยความเชื่อมันก็เออว่ะแม่งใช่ว่ะเออ
ก็ทายไปอ่ะ กูเนี่ยตามหมอดูคนหนึ่งมันเคยเห็นเขาทายยิกยิกยิกเลยอ่ะ
เออ
ทายทายสิบทายสิบผิดแปดเนี่ยถูกสองปั๊บทุกคนบอกแม่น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 
จริงจริง
แล้วก็ชอบเอาไปออกรายการไปคุยแม่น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  แม่นหาอะไรทายสิบผิดแปด
แต่ช่วงนี้ก็เงียบนะก็อาจจะ
นี่ไงมา
อาจจะอาจจะรู้ตัว อาจจะรู้ตัว
อืม
จะรู้ตัวหรือว่าแอบมองอยู่นะจ๊ะอาจจะรู้
เออ
อาจจะ
ระวังนะช่วงเนี้ย
ใช่แต่เราต้องอย่าอย่าลืมอันนี้นะที่อาจารย์อาจารย์เอหรือเอเอออกมาเนี่ยอย่างน้อยเขาก็ใจถึงนะ
อืม เอามอบตัวไงก็ไม่ก็
อย่างน้อยเขาก็ใจถึงนะอ่ะเขาพูด
เอามีมีหลายคนบอกว่าเนี่ย ใครโดนเปิดก่อนนะอาจารย์อะไรนะ อาจารย์
อาจารย์เจน
เจนอาจารย์เชียง
อาจารย์เจนอาจารย์เชียงที่ยังไม่ได้
สองคนน่ะเปิดโดนเปิดก่อนแต่ยังไม่มาออกนะ
แต่ว่าอาจารย์อาจารย์เอเนี่ยเอ
แต่
แต่เขาออกก่อนก็ออกอย่างน้อยเขาก็โอเคอะดังตอบคำถามแรกยังโอเค
อ่า ใช่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นยังคงบอกเนี่ยฮะเดี๋ยวบอกก่อนนะเสมอว่าทุกคนที่เราพูดถึงเนี่ยตราบใดที่ยังไม่มีการตัดสินจากศาลถือว่าเขาก็ยังบริสุทธิ์อยู่นะครับ
อืม อยู่อยู่ยังบริสุทธิ์อยู่แต่ว่าเหมือนว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยถ้าถ้าคนที่ผมไปสัมภาษณ์หรืออาจารย์ที่ผมสัมภาษณ์ไม่ผิดว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาจจะออกมาพูดรายการพี่หนุ่ม
อ่า
อืม
นี่นี่นี่เดี๋ยวจะให้ดูว่าอาจารย์ตรินโพสต์ว่าอะไรนะครับ
อืม
ในบ้านฟ้านะ
ครับ
อาจารย์ตรินบอกว่าพระบางรูปเริ่มไหวตัวทัน
อ่า
คล้ายจะหนีและทำลายหลักฐาน
จ้ะ
หวังว่าเจ้าหน้าที่ที่รับเรื่องไปแล้วจะไม่ทำให้สังคมผิดหวังนะครับแปลว่าแจ้งความแล้ว
อืม แปลว่าเรียบร้อยแล้วเอาละตอนนี้ผมบอกเลยว่าร้อนร้อนหนาวหนาวร้อนร้อนหนาวหนาว
อืม นะมัน นะ
นะร้อนร้อนหนาวหนาวนะ
นะ ก็คือเป็นช่วงเวลาที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
จีวรร้อนนะจีวรไหม้ตอนเนี้ย
ปราบ อืม ก็ยังคงบอกรู้สึกดีนะก็มีอย่างนี้แหละคืออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปรู้สึกผิดหวังหลายคนบอกโอ้ผิดหวังกับพระพุทธศาสนาอะไรเงี้ยไม่เห็นต้องผิดหวังเลยครับเพราะว่าสุดท้ายนะ มีมาทุกยุคทุกสมัยแหละแต่ว่าธรรมะก็ยังคงเป็นธรรมะที่สูงค่าอยู่ดีอะถูกไหม
อืม ถูกต้องยัง
ไม่มีใครทำให้พระรัตนตรัยพระรัตนตรัยแปดเปื้อนได้หรอกก็มีแค่ตัวเขาเองอะ พระพระเนี่ยไม่ได้แปลว่าทุกรูปจะท่านจะต้องแบบโอ้ดีหมดเพราะว่าพระเองก็ถือว่าเป็นนักศึกษาถูกไหมเรียนรู้เรื่องธรรมะฉะนั้นมันก็มีเด็กที่ได้ท็อปห้องก็คือแน่นอนพระอรหันต์ไง
อืม อืม อืม
ถูกไหมแล้วก็มีเด็กสอบตกอ่ะ
มันก็ต้องมีบ้างมันก็ต้องมีบ้างเรื่องอื่น
ก็เป็นธรรมดา ก็เป็นธรรมดาก็เป็นธรรมดา
อืม
นะครับแล้วก็อย่าอย่างเราฟังพี่กิ๊กพูดก็ถูกต้องมากว่าอย่าไปสะใจอย่าไปแบบว่าเอ้ยโดนอะไรอย่างเงี้ยบาปไปอยู่ที่เรานะเขาน่ะบาปอยู่แล้วแต่เราเราจะบาปไปด้วยไหมแค่นั้นเอง
ใช่ ใช่แล้ววันนี้ผมก็ถามว่า เอ่อ ทุกคนเนี่ยชอบชอบเวลาเจอใครที่ชอบคือชอบอะไรชอบ ชอบคนที่พูด พูดแบบ หวานหวานคนที่ชอบพูด สุขุมคนที่ดูดีคนที่อะไรที่เคยสังเกตป่ะคนพวกนี้จะพูดเก่ง
ครับ
จะพูดเก่งพูดดีโน้มน้าวเก่ง
อืม
แต่เวลาเจอใครที่แบบผ่านเหล่าอย่างสมมุติอาจารย์เบียร์มาเนี่ยมันจะเริ่มไม่มันจะเริ่มไม่ชิน
อืม อ่า อ่า
เออมันจะเริ่มแบบเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยยังไงวะ
เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ถูกกับจริตที่เราคาดหวังไว้
ถูก
อ่า
ถูก นั่นแหละ
เอ๊ะทำไมหยาบคายจังอ่ะอย่างเงี้ยไม่เชื่อหรอกอย่างงี้ใช่ไหม
เออ เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันจะมีมาอย่างเงี้ย
อืม
แต่แต่ว่าอาจารย์เบียร์ก็สนุกอาจารย์เบียร์สนุก
อืม
ถ้าวันไหนไม่โดนโดนด่าไม่มีความสุข
นี่ไงหลายคนบอกคำหวานมันลื่นหูนะจ๊ะ
ให้ของหวานมันลื่นหูแต่ถ้าแบบเป็นไม้ผาเป็นไม้ผาฟางเป็นอะไรมาไม่ชอบ
สวัสดีนะคะ
ไม่ชอบบางคนไม่ชอบไงบางคนแค่ยึดติดกับอะไรเดิมๆเงี้ย
อืม มันก็แล้วแต่คนมันก็แล้วแต่คนก็คือคือคือแน่นอนแหละไม่มีใครชอบคนพูดแบบมาด่ามาอะไรอย่างนี้หรอกแต่ว่า
อืม
แต่ยุคนี้ก็ไม่แน่นะคนก็ชอบนะ
ชอบชอบอย่างผมเนี่ยวันไหนต้องโดนอาจารย์เบียร์ด่า
นะอาจารย์เบียร์แบบด่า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 คนก็ชอบนะ
ด่าทุกวันแบบเวลาเขาไลฟ์ TikTok เนี่ยชอบชอบแบบไปกวนเขาแบบเออกระโถนนี่ฝากดวงได้ไหมครับวะ
อืม
เออ
อาจารย์เบียร์เป็นรุ่นน้องมหาลัยกูนะถ้าเด็กบอก
ใช่บางบางครั้งก็ถามว่าเอ้ยอันนี้อาจารย์เบียร์หรือไซตามะ เหมือนไซตามะ วันพังแมน ชอบชอบแซวแกโดนแล้วมีความสุข
อืม
อืม
นะเนี่ยอะไรคนบอกพระดีๆไม่โชว์ตัวก็เยอะจริงครับจริงครับ
อืม
พระที่เป็นแบบอืมสุปฏิปันโนเนาะท่านก็แบบปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคือคือพระเนี่ยท่านจะมีมีพระเมืองพระป่าเนาะใช่ไหมพระเมืองพระ
อืม
ฟังอ่านหนังสือหลวงพ่อฤาษีลิงดำมาเรื่องนึงดีมากเลยนะบอกว่า ไม่ได้หมายความว่าเป็นพระป่าจะเก่งกว่าพระเมืองนะ
อืม
เพราะเอาจริงๆแล้วพระเมืองอะ ลำบากกว่านะเพราะว่าสิ่งยั่วยุเยอะมาก
ใช่
ท่านต้องมีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวมากกว่าอยู่ป่านะพระหลายรูปอะอยู่ป่าดีเลยเพราะมาอยู่เมืองปั๊บ ไปเลยเหมือนกันก็มี
ตะบะแตกเลย
ใช่ฉะนั้นบางครูบาอาจารย์บางท่านก็จะแบบดูลูกศิษย์ว่าคนนี้แบบว่าอย่างอย่างหลวงพ่อฤาษีลิงดำอะก็จะแบบ ท่านก็จะแบบมีเพื่อนเพื่อนร่วมกันเป็นลิงขาวลิงป่าอะไรสักอย่างใช่ไหมก็คือ
อืม
หลวงพ่อปานที่เป็นเป็นเป็นครูพระอาจารย์ท่านน่ะก็จะบอกเลยว่าสองคนต้องอยู่ป่าส่วนหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านต้องอยู่ในเมือง อย่างเงี้ยพระเมืองก็มีหน้าที่เผยแพร่ศาสนาเทศ อะไรอย่างเงี้ยเผยแพร่ธรรมะให้กับผู้คนพระป่าไปฝึกตนเพื่อให้บรรลุให้สำเร็จให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่ะ
อืม
อันนี้ก็เรื่องพระเนาะแล้วแต่ใครใคร จริตใครชอบใครชอบมันแล้วกัน
อืม
อืมจริตใครชอบใครชอบมันแล้วกัน
เขาบอกเขาสอนเขาเคยสอนว่าความหิวเป็นอาพาธฉะนั้นกินข้าวตอนเย็นได้เลิกตามเลยสปีก่อน ไม่แต่จริงๆถ้าจำเป็นต้องทานยาท่านทานได้นะครับแต่ว่าถ้าแต่แต่ถ้าถ้าครูบาอาจารย์บางท่านก็ไม่ทานท่านก็ยอม
อืม อย่างผมอะมีปลงอาบัติตอนเช้าอะ
อืม
สมัยบวชผมพี่พี่เคยรู้ไหมว่า กว่าผมจะบวชเนี่ยผมต้องอยู่เป็นผมผ้าขาวเจ็ดวันพี่
อ่าใช่เอ้ยแต่ก่อนยุคนั้นเป็นอย่างนั้นเพราะว่าต้องต้องสวดให้ได้นะสวดไม่ได้ไม่บวชนะ
ใช่เจ็ดวัน เจ็ดวันก็คือ ตื่นตีห้าเช้ากินข้าวกินข้าวเสร็จแล้วเที่ยงเที่ยงเสร็จแล้วก็หลังจากเที่ยงห้ามกินอะไรเลย
เออ
แล้วก็ปฏิบัติยกหนอย่างหนอเหยียบหนอรู้สึกหนอ กินหนอคิดหนอเดินหนอผมจำได้ สายปฏิบัติ
กูกูจำได้เลยตอนกูบวชเว้ยแล้วกูก็ไม่ได้รู้แบบว่าเอออะไรเงี้ย แล้วแล้วแล้วพี่ญาติก็แบบบวชมาก่อนไง ถวายอะไรรู้ป่ะเม็ดก๋วยจี้ไว้
อืม
ฉันได้ผมบวชมาแล้ว ฉันได้
เรียบร้อย
เราก็นั่งแทะกันสนุกเลยอ่ะเออบายบายนั่งแทะอ๋อฉันได้แล้วอ๋อโอเคโอเค
อืม
สักพัก พระที่เป็นครูประชามา เอ้าทำอะไรกันนะครูบา เอ้า
เรียบร้อย
ญาติโยมบอกฉันได้ไปเลยปลงอาบัติเขาห้ามฉันวิกาลโภชนาโอ้ยเขินเลยเขินเลยโอ้ยเราอะ
ตอนแล้วผมจำได้อันนี้บอกเลยเล่าสู่กันฟังแล้วตอนอาทิตย์แรกตอนที่แบบเป็นบวชนะพี่ หิว
เออ
บางครั้งแบบบางครั้งเราก็เอาตรงๆก็ ไอ้หนูไปซื้อบิ๊กไบค์ให้ให้หนู
<laughs> มึงเนี่ยนะ
เออบงอาบัติทีวะ แต่หลังจากนั้นน่ะเราเริ่มตัดได้พี่เรากั้นใจได้แล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่กินพี่ เราก็ไม่กินเราก็ไม่กินเลย
อืม ค้นพบอย่างตอนบวชเว้ยตอนแรกคิดว่าอ๋อคนจะต้องกินเยอะๆเพื่อจะแบบไม่ต้องหิว
อืม อืม
ต่อยกินเยอะยังไงอ่ะถ้าเราชินกับการกินเย็นมันเองก็จะหิว
แล้วก็หิว
แล้วต่อยกินไปอ่ะแล้วแล้วแล้วก็เหมือนเป็นกุศโลบายนะคือให้มันไปหิวช่วงระยะเวลานั้นเพื่อให้ให้รู้ว่าความหิวเป็นยังไงแล้วต่อสู้ให้ได้
ใช่แต่อย่างน้อยโชคดีมีไมโล ก็
มีคนถามผู้มะเขือสวยไหมครับพี่แท็ก
สวยสวยมาก
มากถึงมาก
สวยมากสวยแบบสวยเลย
ผมเชื่อว่าถ้าสงครามสงบและเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนไปสักครั้งหนึ่งในชีวิตครับสวยจริงๆแล้วจังหวะเราไปนะมันเป็นพระอาทิตย์ตกดินแล้วแสงส่องลงมา
ใช่ สวยมาก อย่าดูดิสวยมากสวยแบบสวยเลยสวยแบบสวย
นี่ไงสวยไหม เฮ้ยระวังนะเว้ย
สวยมาก
อย่าอย่าให้เขาเห็นบ้านฟ้านะโดนแบนนะ
ไม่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 เห็นไม่เห็นไม่เห็นเลยสวยมาก
เออเอาแค่รูปมาเอ้ยเอาแค่รูปมาเออ
แค่รูปแค่รูปผมเน้นแค่รูปพี่
เออ
ผมเน้นแค่รูปสวย
อืม
มีความสุข
สวยจริงสวยจริง
สวยมาก ถ้าถ้าถ้าสมมติว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วแบบว่าเอ่อเทคอนกรีตเทอะไรให้เรียบร้อยแล้วเขาเคลียร์ทุ่นเคลียร์อะไรได้
น่าจะขึ้นง่ายขึ้น
จะเป็นการวิ่งเทรลที่สนุกมาก
ไม่แต่เอาตรงๆ ไอ้ตอนเราไปเรา ไปเกือบสามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงไม่จากตีนตีนตีน
โอ้
ภูมะเขือใช่ป่ะครึ่งชั่วโมงป่ะ
โอ้ครึ่งชั่วโมงอ่ะเหนื่อย
เป็นแต่เป็นครึ่งชั่วโมงที่สาหัสมากเลยนะทั้งที่ระยะทางมันไม่ไกลมากเลยนะจริงๆแล้วเนี่ยเอออยู่นั่นน่ะ
อย่างเงี้ย
แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเขาลาดเทถนนเสร็จอ่ะ
แป๊บเดียว
ผมว่าประมาณสิบนาทีแป๊บเดียวขึ้นไปถึงยอดภูเลย
แป๊บเดียว แป๊บเดียวโอ้โหนั่งอย่างเงี้ยทุกคนเงี้ยเงี้ย
เออ
แล้วในรถก็มีน้ำแบบไม่ได้รถทหารคือก็โกรถทหารนะ
ไปเนี่ย เขาบอกหน้าหนาวคงมีทะเลหมอกใช่ครับผมว่าน่าจะน่าจะ
สวยสวยมากบอกเลยถ้าวิ่งเทรลหน้าหนาวจะสวยมาก
อืมเห็นพี่เกลือแล้วโพสวิวโพสแล้ววิวสวยมากจริงครับวิวสวยจริงครับ
สวย
ของจริงสวยกว่าในรูปอีก
ใช่
อันนี้ที่โพสไปคือรูปไม่ได้แต่งเลยนะ
อืมอันนี้ไม่
ก็คือถ่ายแล้วก็โพสเลยอ่ะไม่ได้แต่งภาพไม่ได้เลยอ่ะ
อ่าเรื่องเอ่อปูมะเขือไปแล้วเรื่องพระไปแล้ว
อืม
เรื่องเนปาลอีกเรื่องนึงอ่ะแถม
โอ้โห
เจนซัดนะอย่าดูถูกเจนซัดนะทุกคน
ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพูดอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวดราม่า
เออ
ไม่เห็นด้วยกับความรุนแรง
ไม่เห็นด้วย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 
ไม่เห็นด้วยกับความรุนแรงการเผา
อันนี้อันนี้โหดไปอันนี้โหดไป
การแบบทำลายผู้คนไม่สนับสนุนให้มีการยุยงว่าเฮ้ยประเทศของเราควรต้องทำนี้ไม่เอาไม่คุยเรื่องนั้นไม่คุยเรื่องนั้นนะครับโอเค
ใช่ไม่เอา ไม่เอาแต่ แต่ผมเข้าใจว่ามันถึงจุดสูงสุดจริงๆละ
มันสุดจะทนของประชาชนเขา
มันสุดจะทนละมันสุดจะทนละ
นะครับ
อืมเพราะอะไร
มันเกิดความความรู้สึกว่ามัน เหลื่อมล้ำเหลื่อมล้ำใช่ไหมเหลื่อมล้ำมากสูงมาก
เอาง่ายๆคือเหมือนเขาเหมือนไอ้เหม็น
อ่าอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น แล้วสุดท้ายเขาคนวัยรุ่นทนไม่ไหวใช่ไหม
จริงๆใช่
เพราะว่ามันมีช่วงนึงที่มันเป็นติดแฮชแท็กกันว่าเป็นอะไรอ่ะเนปาลเนปาลคิสใช่ไหม
ไม่คืออยากจะบอกว่าสมัยก่อนพี่โอ๊ยอันนั้นสมัยผมถ่ายละครพี่ผมไปถ่ายช่วงนั้นพอดี ผมจำได้ผมถ่ายละครเรื่องครั้งหนึ่งเมื่อเรารักกันไปถ่ายเนปาลและเนปาลช่วงนั้นมีประท้วงเกี่ยวกับไม่เอากษัตริย์ ผมจำได้
เขาไล่กษัตริย์ไปแล้ว
ใช่
ตอนนี้ไม่มีกษัตริย์
ไม่ช่วงช่วงที่ผมถ่ายผมประมาณย้อนไปประมาณสิบยี่สิบปีพี่ช่วงนั้นอยู่ช่วงเคอร์ฟิวพอดีเลย
ครับ ใช่
ผมอยู่นู่นโอ้โหอันนั้นก็หนัก อันนั้นก็หนัก
ไม่เขาคิดว่าหนึ่งการไม่มีกษัตริย์แล้วเนี่ยมันจะอะไรอะไรมันจะดีขึ้น
มันจะดีขึ้น
สุดท้ายแล้วสิบปีต่อมาเขาได้เรียนรู้เลยว่ามันไม่ได้มีดีขึ้นมันมีแต่คอร์รัปชันที่มันเยอะขึ้นและนี่ก็เหมือนกับว่ามีกระแสขึ้นมาในเนปาลว่าอยากจะฟื้นฟูระบบกษัตริย์ก็เนี่ยกษัตริย์กลับไปแล้วนะ
ใช่ ใช่ อืม
ประชาชนเราต้อนรับเลย
ใช่แล้วก็แบบแล้วผมเห็นแบบเวลาคนเนปาลเนี่ยเห็นทหารแล้วเฮตบมือ มันมีมันมีเฮแล้วตบมือเหมือนเหมือนอ่ะมาแล้วมาช่วยกันสักที คือมันคงสุดทนจริงๆอ่ะกับพวกนักการเมืองเนปาลที่แบบ
อืม
ใช้ชีวิตหรูอยู่สบายอย่างเงี้ยแล้วประชาชนแบบเดือดร้อนแล้วประชาชนแบบ
อืม
ไม่มีอะไรจะทานอ่ะเอาตรงๆว่ามันคงสุดแล้วล่ะมันคงสุดแล้วคือแบบอ่ะมันกูไม่ไหวแล้วกูก็ต้องหัวแล้วล่ะอย่างเงี้ย
อ่าแน่นอนแน่นอน คือเอางี้ดีกว่า เราเพิ่งเรียนมาเรื่องของทฤษฎีความขัดแย้ง
อืม
ทางจิตวิทยานะถ้าคิดในหลักโครงสร้างจิตวิทยาของของสังคมเนี่ยมันจะเกิดการต่อสู้ที่ชนชนชั้นล่างกับชนชั้นบนเนาะ
อืม ครับ
อย่างเงี้ยอันอันนี้ผมไม่ได้ดูถูกนะครับมันเป็นมันเป็นศัพท์ในในการเรียนเนาะเขาก็จะบอกว่า
อืม
ชนชั้นบนมันจะถูกล้มล้างโดยชนชั้นล่างเสมอ
อืม
แล้วเมื่อล้มล้างขึ้นมาแล้วชนชั้นล่างจะกลับไปขึ้นไปชั้นบนเนี้ยก็จะโดนชนชั้นล่างในเจนต่อมาล้มล้างกลับขึ้นไปอีกเป็นวัฏจักรอย่างนี้ไม่มีที่สิ้นสุด
ใช่ อืม
ใช่
มันจะเป็นแต่แต่
ในคลิปเห็นเขาเอาเงินออกมาจากบ้านนักการเมืองเยอะมากยังไม่พอครับในคลิปผมเห็นเขาเผาเขาเข้าไปขโมยของกันด้วยคือโอ้โห
แต่ ใช่ แล้วบางคลิปเขา
แบบ คือรู้เลยว่าพอบ้านเมืองมัน control อะไรไม่ได้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยมัน
มันเป็น เหมือนสงคราม
มันไม่มีกฎหมายอ่ะ
ที่วะ
เอาหรอ
ใช่เหมือนวันล้างโลกอ่ะ
เออ
เหมือนวันล้างโลกเลยเนปาลตกใจ
ล่าสุดเห็นคลิปที่เขาเข้าโชว์รูมไหม
เออเห็น
ทุบกระจกปั๊บคว้ากุญแจ
ใช่เหมือนวันล้างโลกเลยอาร์มาเกดดอนเลย
เออ
อย่างนั้นเลยแล้วเรา
คือแบบ
แล้วก็ที่พี่ที่พี่เกลือแชร์รูปที่เหมือนแบบเป็นเหมือนสสหรือนายกอะไรที่แบบโดนไล่ตรงเตะ
โอ้โห
ลงน้ำคูเมือง
ไม่ แล้วใจขาดตุยตรงนั้นเลย
ก็ใช่บางคนโดนเผาเถอะโอ้โห เป็นเรื่องเป็นราว บางคนต้องแบบโรยตัวแบบเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปแบบหนีอะหนีแบบหัวสู้หัวซุนอะ
เออ
เออเป็นหมูเป็นหมาอย่างนี้ดีกว่า
ไม่แล้วจังหวะแขวนขึ้นสลิงไปอะเหมือนหนังซอมบี้ไหมที่แบบ
ซอมบี้ครับ
คนหนีซอมบี้อ่ะ
เออ
ขึ้นสลิงไปอ่ะ
อืม โหดจริง
เนี่ยทุกคนบอกวอลซีเออใช่เหมือนในโปสเตอร์วอลซีเลยอ่ะ
อือฮึ
แต่เป็นเรื่องจริงนะทุกคนมันเกิดขึ้นได้นะ
ใช่
คือพอมนุษย์มีความแบบ พวกที่มัวนี่ไม่ใช่เจนซีก็มีนะผมเชื่อครับใช่ครับ
ไม่มีโอ้คนคนแล้วแบบพวกแบบดับธงนักโทษหลุดกันมาเต็มเลยพี่
ใช่ใช่
โอ้โหอันนั้นก็เกินเกินไปอย่าอย่าให้เกิดเกิดอย่างนี้บ้านเราเลยไม่ไหว
ไม่เอาไม่เอา
เราไม่เอาแต่หลายคนแบบเห็นแล้วแบบอยากจะนใจเย็นๆแต่บางครั้งเอาตรงๆนะบางครั้งเราก็ แอบมีคิดนะ สักทีไหมถ้าแบบบ้านเมืองแบบนักการเมือง
ไม่ได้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 เราต้องคิดว่าอย่า
แต่มันไม่ได้แต่มันไม่ได้จริงๆแค่ได้แต่คิดแต่ยังสงสัย
แท็กมีคนถามว่าเคยพี่ได้คุยกับรบพิเศษไหมครับ
ผมคุยกับทุกรบอะครับ อยากคุยกับคนไหนไอ้ที่เราไปข้างบนน่ะนั่นก็คือหน่วยนะพี่เกลือ
นั่นรบพิเศษใช่ไหม
ที่ผมยาวๆที่อะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
เออที่พูดนะคือพิเศษหมดเลยนะ
อ๋อเหรอ
ที่เห็น เล็งที่เห็นมอที่เห็นใส่ผมยาวๆไม่ได้ตัดเนี่ย
อ่าอ่า
ใช่หมดเลยใช่หมดเลย
นั่นหน่วยพิเศษนั่นหน่วยพิเศษ
แล้วเป็นคนที่อยู่สามวันแล้วก็ลงไปสามวันนี้ไม่หลับไม่นอนนะพี่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะอยู่ตรงนั้น
อ๋อเฝ้า เฝ้า
เฝ้าเฝ้าเลยไอ้คนเล็งก็เล็งไปไอ้คนเฝ้าก็เฝ้าไป
เออ
สามวันผัดเปลี่ยนสามวันผัดเปลี่ยน
อืมแล้วก็ลงมา
ใช่
เออ
นั่นแหละ มัน เดี๋ยวเดี๋ยวมีไปอีกไม่ต้องห่วงพี่เกลือ
พี่ได้ไปสัมภาษณ์คนที่ตะโกนกูลูกหลานพระนเรศวรไหมอันนั้นคุณลุงป่ะครับใช่ไหมคุณลุงที่ตะโกนกูลูกหลานพระนเรศ อ๋อ พี่ที่อยู่ในคลิปอ่ะที่มันก็มึงเข้ามาเลยกูลูกหลานพระนเรศวรแล้วยิงปืน
อืม
ยิงยิง
อ๋ออันนั้นอันนั้นต้องบังเกอร์อันนั้นไม่ใช่
อยู่ในบังเกอร์ ไม่อันนั้นมันคลิปซ้อมรบมั้ง
ผมไม่แน่ใจ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เหตุการณ์ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่สงครามนะอันนั้น